โอ้โห
นี่
นางแบบของเรา
เชื่อไหมครับว่าหลังเวทีเรามีประมาณ2เครื่องนี่แหละ
อุ้ยจริงไหมคะ
จริงครับ
อุ้ยเลิศหลัง
เพราะว่าเรา พกพาไป แบบ
ทุกที่อะเนาะ
ใช่แคมปิ้งอย่างเงี้ยซื้อหมูมาย่าง
อุ้ยเลิศใกล้จะชำรุดหรือยังคะต้าวหยอง
อะไรได้หมดนะครับผมซี่โครง อย่าง
<laughs> เอากำลังว่าสิบอกว่าซื้อมา
ไม่อันนี้เห็น ของพี่ไม่เห็นของพี่ๆเขา
ใช่ไหมอ๋อของพี่เขาต้าวหยองไม่อยากได้หรอ
อยากได้อะครับ
ต้าวหยองอยากได้นะคะกับหม้ออบลมร้อน
คือมันเครื่องใหญ่มากเครื่องใหญ่จริงเครื่องใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยว่าเครื่องใหญ่เท่าไหร่
นี
นี่ครับผมดู
่โอ้โหเปรียบเทียบได้ดีมากอ๋อเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
<laughs> นี่ไม่เหมือนนะคะ
อันนี้มันจุได้เท่าไหร่เนี่ยครับ
โอ้ได้เยอะเลยต้าวหยองได้เยอะเลย12 ลิตร 1,090 บาทเท่านั้นค่ะนะคะกับหม้อหุงข้าวนะคะ B2 เข้ามาเยอะเลยใช่ไหมต้าวหยอง
เยอะครับผมเยอะ
เยอะเลยโอ้โห
สองเครื่องได้ สองสามเครื่องแล้วครับผม
เลิศ 2-3 เครื่องแล้วเลิศ ทางนั้นอยากได้บนอจ้า
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะคะโอ้โหเลิศมากๆเลยนะคะแถมหนึ่ง 1,990 ได้สองอันเดต้าวหยองเอาบอ
แต่ผมจะไปฝากไว้กับพี่อัพ
นะฝากไว้กับพี่อาร์ฟ <laughs> กระทะไฟฟ้ามีค่ะ
เอามีนะครับผมตะกี้เองนะครับผม
ตะกี้เราพูดเออะไรไปนะคะกระทะไฟฟ้านะคะกับแบรนด์อิเล็กโทรักของเราค่ะล่าสุด MC ก็เริ่มเบิร์แล้วค่ะ A10 ค่ะ A10 F กันเข้ามาได้เลย
A10 นะครับผม
1,700 บาทเท่านั้นกระทะไฟฟ้า บาทนะคะ
มีกระทะไฟฟ้าไหมมี
มีค่ะ B3 เข้ามาแล้วนะคะนี่
อันนี้ซื้อให้ใครซื้อให้ผมใช่ไหมครับ
ซื้อ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมซื้อหนึ่งเครื่องได้ไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม
นะคะ เลิศชำระเพียงเท่าไหร่คะ
1,990 บาทครับ
โอ้
มีสามมาอีกแล้วสามเครื่อง
B3 B3 มาอีกแล้วค่ะโอ้โหเครื่องที่3แล้วนะคะ
เหลือ
B3 อีกทีนะคะแล้วอีกที โอ้โหนะคะ คุณกานิธา B3 เลิศนะคะ
A10 หนึ่งเครื่องไปแล้วครับ
A10 หนึ่งเครื่อง inbox ไปแล้วค่ะนะคะเลิศมากนะคะ
A3 เยอะมากอันนี้เยอะมากมีคน F เยอะมากเพราะว่าหนึ่งแถมหนึ่งมันถูกจริงๆครับ
ใช่ค่ะ1แถม1ค่ะคุณแม่ 1,990 ได้2เครื่อง ใช่ค่ะ โอเคอ่ะคุณแม่ด้านหลังโอเคค่ะนะคะคุณแม่ด้านหลังโอเคเลิศ
เพราะว่าเรา
แล้วอีกกี่เครื่องคะ
ไปเรื่อยๆเลยได้เต็มที่
โอ้ได้เต็มที่ต้องยอมจัดการเลยนะ
A3 เยอะมากครับผม
นี่
เอาเลยครับผมว่านานๆทีเราจะจัดโปรนะครับผมหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ นานๆทีจะจัดโปร
ราคาถูกแบบนี้ครับผม
ตั้งเวลาได้ด้วยต้าวหยองแล้วความร้อนเขาสูงสุดถึง250 องศา
ตั้งเวลาได้ถึง
กระทะไฟฟ้า
A10 A10 ครับ
A10 ค่ะ 1,700 บาท ราคาพิเศษเฉพาะไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะกับแบรนด์อิเล็กโทรัคของเรา นะคะป้าพี่โนนะคะ
น่ารักมากน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากเลย 1,300 นะครับ
เลยนะคะคน F เยอะมากเลย เท่าไหร่นะคะเครื่องนี้
1,990 บาทนะครับผม A3 ครับ
1แถม1ในราคาเพียง 1,990 เท่านั้นเองนะคะใคร พ่อค้ารหัสอะไรคะ <laughs> พ่อค้าช็อกเลยเมื่อกี้นี้ พ่อค้ารหัสอะไรดีคะนะคะ D0
D0
เลิศนะคะใครสนใจนะคะ inbox กันเข้ามาได้เลย
เพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ไหม
ใหญ่จริง
อยู่บ้าน
ผมยังแปลกเลยเอ้าทำไม มันเพิ่มขนาดเหรอ
โอ้โห